ฮั่นจียอนบินฉีดวัคซีนถึงอเมริกาเหน็บรัฐจ่ายภาษีทำไมต้องเสียเงิน 25 กรกฎาคม 64 นายอิสริยะภัทรมานพหรือฮั่นเดอะสตาร์ควงแฟนสาวซอจียอนนักแสดงบินไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้ออกมารีวิวและระบายถึงความรู้สึกผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยฮั่นโพสต์ภาพของตนเองคู่กับจียอนที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กทั้งคู่ไม่สวมหน้ากากอนามัยพร้อมโชว์เอกสารการได้รับวัคซีนโมเดอร์นาเข็มแรกระบุว่า ทำไมกูต้องเสียเงินบินมาฉีดวัคซีนถึงที่นี่ภาษีก็จ่ายนะเว้ยวัคซีนดีๆก็ไม่มีให้เพียงพอความต้องการคนทั้งประเทศในขณะที่นี่คือเหลือย้ำอีกครั้งเหลือมีให้ฉีดเยอะเหมือนเซเว่นเลยจุดตรวจมีเต็มไปหมดมันคืออะไรครับแล้วพอจะออกมาพูดในพื้นที่ส่วนตัวก็จะฟ้องไปอีกไปกันใหญ่เลยทีนี้เอาเวลาเรียงลำดับเรื่องที่ควรทำนะทำแต่ละอย่างเฮงซวยจริงๆชีวิตคนนะเว้ยอย่ามาหัวเราะขำตามคลิปสัมภาษณ์ไปวันๆควรแสดงจิตสำนึกความเป็นมนุษย์ด้วยเงินเดือนที่ได้มาก็มาจากภาษีประชาชนนะครับลืมอะไรไปหรือเปล่าเวลาเห็นในคลิปต่างๆทำลอยหน้าลอยตาสุดจะทนคนอย่างมึงนั่นแหละครับพอฉีดเสร็จก็ปวดแขนแต่พอเห็นข่าวปวดใจดูแลตัวเองดีๆนะครับทุกคน ด้านจียอนได้โพสต์ภาพของตนเองที่แขนมีพลาสเตอร์ยาปิดไว้ระบุว่าได้ฉีดวัคซีนโดสแรกแล้วค่ะแต่เศร้าใจมากๆว่าทำไมการฉีดวัคซีนที่นี่มันอะไรจะง่ายขนาดนี้ตอนแรกหนูว่าจะรอฉีดที่ไทยเหมือนกันด้วยหนูเป็นคนต่างชาติการจองในระบบมันยังไม่มีและค่อนข้างยากกว่าคนไทยอีกแต่เห็นมีจองวัคซีน mRNA ตอนตุลาคมก็ไม่ได้จองและไม่รู้ถ้าจ่ายจองชำระจะได้ฉีดตามเวลาที่แจ้งจริงไหมแต่ด้วยอาชีพของหนูหนูต้องเจอคนเยอะเวลาไปทำงานและหนูก็ไม่อยากให้รับเชื้อหรือแพร่เชื้อให้ใครหนูก็ไม่สบายใจกังวลและกลัวทุกครั้งเวลาออกไปทำงานถึงแม้ใส่แมสทำงานก็ตามหนูก็เลยปรึกษาพี่ฮั่นนานพอสมควรว่าควรไปฉีดที่อเมริกากันไหมซึ่งถ้าที่ไทยมีให้ฉีดเร็วกว่านี้หนูคงไม่บินมาหรอกค่ะอย่างน้อยมันก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้เพราะการที่มาที่นี่ก็ต้องใช้เงินส่วนตัวกันทั้งหมดซื้อตั๋วเครื่องบินค่าโรงแรมค่าอาหารและค่าใช้จ่ายต่างๆที่ต้องใช้จนกว่าจะฉีดครบโดสใครอยากจะใช้เงินเยอะๆล่ะคะตอนนี้คือช่วงเวลาที่ควรจะดูแลและสนับสนุนคุณภาพชีวิตประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกนะคะไม่มีประชาชนความก้าวหน้าของประเทศก็ไม่มี ส่วนใหญ่คนที่นี่ไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะ นอกจากคนท่องเที่ยว พกแอลกอฮอล์ค่ะ เป็นห่วงทุกคนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ถ้าเอาวัคซีนกลับได้ อยากเอาไปแจกทุกคนเลยค่ะ